ลูกค้าด้วยหนูอยู่ดีๆหนูได้ไหม
ลูกค้าเต็มหน้าร้านเลยนะคะ
อะไรคะ เลือกได้เลยค่ะเป็ดกล่องละร้อยค่ะ
ขนมเร็ว
ได้เลยนะค่ะ นี่เท่าไหร่
ไหนจะฝากกันดิ
หนูขอขอสิบบาทด้วยลูก
นี่ถ้าลูกสาวก่อน
ฉ่ำมากค่ะไปไหนก็รุมทุกที่ใช่ไหมพี่ เนี่ยต้มร้อนๆกันหลังร้านเลยนะคะน่ากินมากเลยค่ะ
น้ำพะโล้ด้วยนะครับ
ไหนวะร้านนี้หรออะไรคะ อะไรคะ
ไก่กล่องหนึ่งจ้ะ
ไก่ต้มน้ำปลาเป็ดพะโล้นะคะตลาดคลองถมตาคลีค่ะ
รับกินไก่ดีกว่า
เป็นเตาดิ เสร็จแล้วมาถ่ายมาถ่ายคนมาถ่ายคนสวยต่อ
ฮัลโหลของพี่ สองสองช้อนนะคะ เอาเลือดก่อน สามสี่
คอเป็ดยี่สิบห้าบาทค่ะ
สองช้อนลูก
ขายดีจริงๆล็อตสุดท้ายแล้วนะครับผม
โอ้
เอามาร้อยตัว
โอ้ร้อยตัวค่ะ
วันนี้มันเหลือประมาณสักสิบกว่าตัว
สิบกว่าตัวสุดท้าย
นี่ค่ะ
โอ้ขายดีมาก
อันนี้เป็นเป็ดพะโล้นะคะ เป็ดกับไก่นะคะ
รับลูกค้าด้วยหนูอยู่ดีๆหนูได้ไหม หนูเลี้ยงแม่ด้วย เอาไปไหนคะ เจ็ดสิบบาท
ลูกค้าเต็มหน้าร้านเลยนะคะ
อะไรคะ เลือกได้เลยค่ะเป็ดกล่องละร้อยค่ะ อันนี้หนึ่งร้อยค่ะ ลูกเอาตังค์ด้วยลูก
ขายดีมากเลยค่ะ
ได้ไหมเปล่า อันนี้อยู่หนึ่งร้อย อันนี้ลูกค้าด้วยค่ะ เมื่อกี้ที่แม่สับไปเป็นที่ถูกเมื่อกี้อ่ะ เมื่อกี้อ่ะอยู่ไหน อะไรคะเป็ดไก่หมูจ้า
ไก่ตัวเท่าไหร่นะคะพี่
ไก่ตัวละร้อยเจ็ดสิบ
ร้อยเจ็ดสิบบาท
แล้วก็ไปร้อยหก
จ้ะร้อยหก
มีสองราคา
จ้ะ
อะไรคะ อันนี้สามสิบ
ลูกค้าแน่นร้านตลอดเลยค่ะ
ขายขนมลูกสาว
ขายดีมากๆค่ะ
ลูกสาวขายขนมเร็ว
น่าจะฝากเขาดิ
ลูกขอขอสิบบาทด้วยลูกสิบบาท
นี่ถ้าลูกสาวก่อน
ฉ่ำมากค่ะ
สิบบาทด้วย ขออนุญาตขออีกที ค่ะ อันนี้ ห้าสิบนะคะกี่กล่องคะ กล่องเดียวนะคะ
ตลาดคลองถมตาคลีนะคะ จะมีทุกวันอังคารนะคะ
ลงที่ไหนกัน
<laughs> ไปไหนก็รุมทุกที่ใช่ไหมพี่ <laughs> ของเต็มๆร้านเนี่ยสี่โมงเย็นนะคะ ไม่เกินสองทุ่มนะคะ ร้านนี้ค่ะ
ก็อีกคนนึงไม่ได้มาช่วยเหรอพี่หลาน
อ๋ออันนั้นคือเออลูกชาย
อ๋อ
ตอนนี้เขาเฝ้าเฝ้าแม่
อ๋อ
เขาต้องต้องโลแค่นี้พอ
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
ชิ้นนี้สี่สิบค่ะ ร้อยร้อยสี่สิบบาทค่ะ
ขายดีมากๆเลยค่ะ อันนี้ครึ่งตัวเท่าไหร่คะ
สองร้อยครับ
สองร้อยบาทค่ะ
ที่ใหญ่
จ้ะ เป็ดพะโล้ค่ะ
ฮะ มันไม่มีเลยพี่ยังไม่พิเศษเท่าไหร่เลย โอ๊ยเย็นๆแล้วเย็นๆขึ้นมาเลย
ต้องเย็นๆหัวน้ำเลยนะ
ครับ ได้
ต้องเย็น
มันเป็นเบอร์รี่ไงมันออกสีบู มันร่อนออกมาแล้ว
ฮะ
ร่อนออกมาแล้ว
ร่อนเลยค่ะ
ลูกค้าก็ไม่สุก
นี่ค่ะโอ้ สองร้อยบาทค่ะ
อันนี้พอได้ไหมเนาะ ใส่รวมไหมเนาะ เดี๋ยวรวมรวม อันนี้รวมป่ะ อ่ะแยกอ่ะที่แยก
เมื่อกี้ลองสอบถามคนสับดูยังไม่ได้กินน้ำเลยนะครับผม
เนี่ยต้มร้อนๆกันหลังร้านเลยนะคะ น่ากินมากเลยค่ะ
อ๋อแม่แม่
อันนี้ห้าสิบบาทค่ะ ถูกมากๆค่ะ กล่องละห้าสิบ หูหมูนะคะ ขีดละยี่สิบห้าค่ะ ร้านนี้ ลิ้นขีดละสามสิบห้าค่ะ ตักบอกเลยว่าถูกทุกอย่างนะคะ ขายถูกค่ะ ขายดีมากๆค่ะร้านนี้ค่ะ
อันนี้ร้อยหนึ่ง
หนึ่งร้อย
ครับผมสองร้อยอยู่ ตัวสี่ร้อยสี่ร้อยยี่สิบ
นี่ดีกว่า
เอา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 เนี่ยไม่ไม่เอาปีกอะเอาน่องอะหนูเอาน่องไม่เอาปีก
ไก่หมด
อ๋อหมดแล้วเป็นเท่าไหร่เป็นเท่าไหร่เนี่ย
หมดแล้ว
สองอย่างเท่าไหร่สองอย่างเท่าไหร่ ซื้อกุ้งซื้อไก่ก็พอแล้วก็กุ้งแล้วก็
นะคะ
พอแล้วครับ สี่คอทั้งหมด ร้อยยี่สิบห้า
ของหนูห้าสิบค่ะ ทานอะไรคะ
พอนี่ไม่เป็นเกือบสองร้อยเลยพี่
น้ำพะโล้ด้วยนะครับ
ค่ะ เอาอะไรคะ
ไก่กล่องหนึ่งจ้ะ
ห้าสิบนะคะ
ไม่ใช่เฉพาะร้อยยี่สิบไก่อะไรนะ
ของพี่ ทอนสี่ร้อยนะคะ
ร้านไก่ต้มน้ำปลาเป็ดพะโล้นะคะ ตลาด ที่ตลาดคลองถมตาคลีนะคะ ทุกวันอังคารนะ